ผลการดำเนินงานที่ประสบความสำเร็จ Best Practice เรื่อง ผลิตภัณฑ์ผ้าทอกะเหรี่ยงบ้านห้วยเกษม ประจำปีงบประมาณ 2567 โดยนางสาวกานต์พิชชา ทองต้า ครูกศน.ตำบลยางน้ำกลัดเหนือ สืบเนื่องจากศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองหญ้าปล้อง จัดทำโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน ที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นการดำเนินงานของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อส่งเสริม สนับสนุน สร้างโอกาสให้เกิดซอฟต์พาวเวอร์ เปิดโอกาสในการต่อยอด สร้างมูลค่าและสร้างรายได้ รวมทั้งการอนุรักษ์ฟื้นฟู และพัฒนาต่อยอดศิลปะ วัฒนธรรม ภาษา และส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นให้เป็นที่รู้จักทั้งในประเทศและต่างประเทศ จนสามารถสร้างเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิต ดังนั้น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองหญ้าปล้อง นำโดยนายพงษ์ธวัฒน์ ตั้งเทคารักษ์ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเขาย้อย รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหนองหญ้าปล้อง มอบหมายให้ข้าพเจ้า นางสาวกานต์พิชชา ทองต้า ครูกศน.ตำบลยางน้ำกลัดเหนือ เป็นผู้รับผิดชอบงานศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนตำบลยางน้ำกลัดเหนือ ข้าพเจ้าจึงได้สำรวจความต้องการของประชากร ซึ่งประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวไทยภูเขาเผ่ากะเหรี่ยง มีการแต่งกายที่เป็นเอกลักษณ์ ผู้หญิงชาวกะเหรี่ยงจะทอผ้า คือ ทอเสื้อ ผ้านุ่ง สำหรับใช้ในพิธีกรรมต่างๆ เกี่ยวกับการเกิด การบวช การแต่งงาน ศิลปะการทอผ้ากะเหรี่ยงนี้สืบทอดต่อๆกันมาจากบรรพบุรุษ มีความเป็นเอกลักษณ์ของชาวไทยภูเขา ซึ่งมีลวดลายและสีสันฉูดฉาด โดยทำจากสิ่งที่มีอยู่ตามธรรมชาติ เช่น สีและด้ายที่ทอจากผ้า การทอผ้ากะเหรี่ยงจึงเป็นศิลปวัฒนธรรมอย่างหนึ่ง ที่คนไทยรุ่นปัจจุบันต้องช่วยกันอนุรักษ์ไว้สืบต่อไป จากการดำเนินงานโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตรการทำผลิตภัณฑ์จากผ้าทอกะเหรี่ยง จำนวน 40 ชั่วโมง เพื่อเป็นการต่อยอดอาชีพที่ทำอยู่แล้ว ทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ใหม่ และสามารถจัดตั้งกลุ่มการทำผลิตภัณฑ์ผ้าทอกะเหรี่ยงบ้านห้วยเกษม จนประสบความสำเร็จ มีผลการดำเนินงานที่โดดเด่น คือ ผู้เรียนมีการคิดค้นรูปแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ ที่ตรงตามความต้องการของตลาด ราคาไม่แพง เช่น หมวก ย่าม กระเป๋าใส่เครื่องสำอาง และกระเป๋าถือ อีกทั้งยังได้รับการจัดตั้งให้เป็นสินค้าโอท็อปของตำบลยางน้ำกลัดเหนือ นอกจากนี้ยังมีหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เชิญให้นำสินค้าผลิตภัณฑ์ไปจัดจำหน่ายตามงานเทศกาลต่างๆ ทั้งในและนอกสถานที่ และปัจจุบันกลุ่มมีการถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการทอผ้ากะเหรี่ยง ให้กับกลุ่มเยาวชนและผู้ที่สนใจ เพื่อเป็นการอนุรักษ์สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ด้านการทอผ้ากะเหรี่ยง ขอขอบคุณผู้บริหาร ข้าราชการ และบุคลากรที่มีส่วนเกี่ยวข้องทำให้การดำเนินงานครั้งนี้ประสบความสำเร็จ ขอบคุณค่ะ